สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนในหน่วย สัตว์น่ารัก วันนี้คุณแม่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บก สัตว์บกคือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนดิน มีธรรมชาติและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ หนึ่ง สัตว์ปีก เป็นสัตว์สองเท้า มีขนปกคลุมทั้งตัวและออกลูกเป็นไข่ ได้แก่ นกชนิดต่างๆ นกฮูก นกยูง เป็ด และไก่ค่ะ สอง สัตว์เลื้อยคลาน คือสัตว์สี่เท้าที่เคลื่อนที่โดยการเลื้อยและคลาน ได้แก่ จระเข้ เต่า และงูค่ะ สาม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น ได้แก่ ช้าง ม้า หมู วัว สุนัข และก็แมวค่ะ ต่อไปเรามาพบกับครูเยาในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเยาในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ครูเยาจะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในการระบายสีรูปภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ ใบงาน แล้วก็สีนะคะ ครูเยาจะใช้สีชมพูระบายสีโบนะคะ แล้วก็สีเหลืองระบายสีขนนะคะ ขนลูกหมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้รูปออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ไว้พบกับครูเยาในคลิปต่อไป บ๊ายบาย